เออแม่เอ้ยอย่าโดนข้อหัวหมาไอ้มึงอะ
อยู่ได้พี่
<laughs> คนเกี้ยวกาด
โอ๊ยหิว
ไอ้เขาโกรธอะไรวะคนไหนเขาโกรธอะไรวะเนี่ย
ช้าเลย
โอ้อะไรวะ
เออ
ไปเลยไอ้พวกไม่มีน้ำใจออกไป ไปเดี๋ยวนี้ตาค่ะมีแต่หน้าเก้าอี้แล้วก็คือโบสวาค่ะ
แย่แล้ว
ลอยลอยไปหาอาร์มสตอง
ลอยลอย
สตอง ห้ามสตอง
เออ
จะไปอยู่บนดัวจ้า แล้วแม่นี่เนี่ยเครื่องมาอยู่ตรงไหนวะชี้หา
อยู่โรงงาน
เครื่องไม่เร็วก็ให้มันรู้ไปใครเคาะก่อนใครเคาะก่อน
เออแล้วใครจะเคาะก่อนแหละใครเป็นคนเคาะก่อนแหละ
อ่าป๊อแปะเคาะก่อน
อ่า อ่ะป๊อปเปียอ่ะ
มาเลย
Joker ค่ะ
มันอยู่ไหนวะไม่เห็นเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันอยู่ทางซากล่าง
มามาทาง
โอเค
ไม่รู้เนี่ยซากล่างไหน
นี้ค่ะ
อันนี้ด่านอะไรเนี่ย
ลีโอเมมโมรี่
โอเมมโมรี่
อ๋อ
ผมปั่นในโรงงาน
อุ๊ย อุ๊ยเขาเดินผ่านผมไป
ผมอยู่ซากล่างนี่หว่ามันอยู่พระจันทร์มันอยู่พระจันทร์โอ้โหหลง
ไป
มาไปแล้วมาไปแล้วมาไปแล้ว
แมป
เดินอยู่
ไปเขาเจอผมปะเนี่ยเจอเจอแหละเจอ
เหมือนมี spy ติดตามตัว
ใช่ใช่มาเจอผมมาเจอผม
รู้รู้รู้นะ
ใช่อยู่
โอ้โหโดนตีประตู
เรียบร้
โดนแล
ไม้โอ้ my god
อย
้วโดนแล
โอ้ my goodness
้ว
ขัดฟันออก stream
<laughs>
รู้ได้ไงว่าขัดฟันไม่ได้ขัดฟัน
เอานะผมกดให้นะ
ขัดฟันนะ
โอเค
ได้ได้ได้
โชว์ได้เด็กๆต้องรู้จักขัดฟันนะ
ผมจะเอาจุกมาตรฐานมาให้ได้จุกขั้นต่ำหกสิบวิอ่ะ
จุ๊บ เออเอามาดิ
เอ๊ะ
จัดโชว์ไป
ของจริงนี่ว่ะ
อีกสักหน่อยป่วงสัดป่วง
ขิงข่าตะไคร้ขนาดนี้ต้องเอาแล้วแหละ
อืม
เฮ้ยทางตันทางตัน
มันมืดอะมองยากว่ะ
เออ
เฮ้ยเกือบโดน
โอ้ยตีไม่โดน
ไม่
เกือบโดน
ตีวืด
เทอร์เลอร์ได้ไงวะ
เกือบโดน
เออ
ควรจะโดนเทอร์เลอร์นะเมื่อกี้
โอ้โหมันมีแต่กองแช่งอะไรวะ
เอ้ยไม่ขัน
<laughs> ขันแล้วว่ะมันขันว่ะ
ขันแล้วมันขันแล้วมันขันแล้ว
ขันแล้วขันแล้ว
เออมันเติมน้ำมันเชื้อเพลิง
ผมเคาะก่อนนะ
ได้ได้ครับ
อีกสิบห้าวิค่อยเคาะไม่งั้น
เอ้าเอ้าอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
อ่านั่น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 
ใจเย็นเพื่อน
มันเด๋อมันเด๋อดูมันเด๋อว่ะ
นั่น
ขบวนการป้อเป๊ะ
เสร็จแล้วหนึ่งเครื่องตุ้มตั้ม
ผมเสร็จก่อนเราเสร็จก่อนโอ้ยพี่เฟิร์สเสร็จก่อนได้ไงเน
เฮ้ย
เราโคที่สามเราโคที่
ี่ย
เอาเฮ้ย
สามเราเพื่อเข้าเครื่อง
เราเพิ่งเข้าเครื่องเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใช่แล้ว
ห้าเครื่องไปเลยห้าเครื่องไป
เออจุกห้าเครื่องไป
จัดไป
เลย
เลย
ห้าเครื่องห้าเลย
ดีจัดไปดี
พุ่งว่ะมันพุ่งว่ะ
เอ้ยโอ้โหไม่โดนเกือบตาย
โอ้โหสุดจัด
เอ้
เกือบตาย
ย
โดนได้ไงวะ
เอาเรื่อง
โอ้ยเฮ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 ้ย
โดนได้เนี่ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้
เฮ้ย มันมีพลังงานบางอย่างอยู่ข้างหน้าว่ะ
เฮ้ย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 ห้อยพระห้อยพระห้อยพระ
พลังงานบางอย่างว่ะ
โอ้หกสิบวิแล้วล้มได้หก
พอแล้วพอแล้ว
เออ
สิบวิแล้วล้มได้หกล้มได้
เออลงได้ลงได้พอแล้ว
ถือว่าภารกิจ success
เออ ผมปั่นเครื่องสุดท้ายอยู่อ้าวโดน
เนี่ยโอ้โห <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้
ได้
เฮ้ยแต่ผมไม่มีไทยดิ
บาย
โอ้ยไม่
เฮ้ย
ไม่มีเหมือนกัน
ต้องมีหรอกไทยอ่ะ
ไม่
เออ
มีแต่หัวใจก็พอ
ไม่เป็นไร ใช่ผมกำลังจะพูดเลย
ไทยอยู่ในใจ
ใช่ถ้าอยู่ในใจพี่
พ่อมีอยู่โรงงานพ่อมีอยู่โรงงาน
โอเคโอเคผมอยู่ใกล้เนี้ยอยู่นิดเดียว
มีใครเข้าเครื่องหรือยังเนี่ยเครื่องสุดท้ายเนี่ยเห็นวิ่งกันยับเลย
กำลังหาเครื่องแป๊บนึงนะ
เอ้ามันเห็นแล้วมันเห็นไอ้ปอแปะแล้วมันเห็นปอแปะแล้ว
ฝั่งนั้นไม่มี เลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมา
แจ็คพอต
ปอแปะปอแปะ
แจ็คพอต
เลี้ยวซ้ายมา
มันเห็นปอแปะ
มันต้องมีอีกเครื่องไม่ใช่เหรอ
ท่อนซุงท่อนซุงตรงข้างบ้านเล็กอ่ะ
ไงวะ
ซ้ายอีกเหรอ
พี่เบิร์ดเขาโกรธแค้นผมพี่มันยืน
เออมันเครื่อง
ตรงไปตรงไป
มองหน้า
อะไรวะ
ตรงไป
เลยเนี่ย
มันเครื่องอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่ง
เห็นเปล่า
เจอแล้วเจอ
แล้วมันวิ่งแล้ว
ตรงท่อน
แล้วเจอแล้ว
มันวิ่งแล้ว
ซุงอ่ะตรงท่อนซุง
โอ้ยมันกลับมาพุ่งมาตบมาตบตบเอ้ยโดนแล้วชิบหายทันมาวะเนี่ย
โอ้ยสวยพี่ สวยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ไปเทก่อนเทก่อนไปก่อนเลยเทก่อน
ไหวพี่ไหว
สวย
ไปก่อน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 
พี่
เดี๋ยวเราไปช่วยรอบต่อไปเดี๋ยวเราไปช่วย
ไปก่อนไปก่อน ใช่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 ไอ้มันตามว่ะ
เอาเครื่องในให้เสร็จเอาเครื่องใน
ตามว่ะ
ไม่เป็นไรพี่
ให้เสร็จ
เสร็จแล้วเหลือเครื่องสุดท้ายเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเสียดายไม้พับไปเลย ไม่กลัวมันเออนั่นแหละเห็นไหมไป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 
ได้พี่
ช่วยกัน
ไอ้ผมครบอยู่ผมครบอยู่ผมครบอยู่โอ้โห
พอดีเลยมามะมามะเราวะมามะเราวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่งติดหิวช้าโคตรนาน
เหลือโดน nerf ฮิวพี่ไม่ต้องฮิวหรอกพี่
เออ
เจ็บนิ้ว
ไม่ต้องฮิวรอลูกอย่างเดียวเลย
เฮ้
ใช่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 
เจ็บนิ้ว เอาชิบหายละ
เอาแล้ว
ทันไหมเนี่ย
ทาดิต้องทาดิ
มาแล้วเก้าอี้เดิมเลยเก้าอี้เดิมเลย
เดี๋ยวมาปั่นไปคนเดียว
เฮ้ยมันพาผมไปไหนเนี่ย
เก้าอี้เดิมเลย
ไฟไฟ
มืด
เก้าอี้เดิม
ไฟไฟ
แปด
เก้าอี้เดิมเก้าอี้เดิม
อ้าวพี่เบิร์ด
มา เอาสวัสดีเอ้าเป็นไงสบายดีไหม
อยากไปกับพี่
อ้าวพี่เบิร์ดพี่
เออ
เครื่องเท่าไหร่แล้ว
ขึ้นมานั่งด้วยกันไหมพี่
เออนั่งตักได้ไหม
เนี่ยได้อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์
เครื่องเท่าไหร่แล้ว
สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยดีโค้งไปมาแล้วดีโค้งไปมาแล้ว
เอออุ้มเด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 
ไอ้ไอ้ไอ้ ต้อง
สี่เปอร์เซ็นต์
อุ้มเด
ดึงแล้ว
สี่เปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์
อุ้มเดอุ้มเด
เดี๋ยวจะต้องดึงแล้วเดี๋ยวต้องดึงแล้วไม่งั้นตาย
รอด
มันอยู่ไหน
แน่
รอดได้ไหมรอดได้ไหมรอดได้ไหมดึงให้รอดได้ไหมดึงให้รอดได้
อะ
อ่าดูได้เก้า
ไหม
ได้ได้ได้ลุกเลยเอาเลย
เก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
ไป
ไล่บล็อกทีนี้ไล่บล็อกไล่บล็อก
เฮ้ย
อ่ะ
เอ
เดี๋ยวยังไม่ได้
โอ๊ย
้ย
ใจเย็นยังไม่ได้นี่
ไม่
ตายโดนผมแล้วผมไม่ตาย
หนีไปแล้วอ่ะ
ไปเว้ยไปเว้ยเอ้ามันเห็นโมบี้ไปแล้ว
ทางนี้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 
ไปแล้วไปเร็วพี่
ตามใครวะ
มันเอาผม
เบิร์ด
มาตาม
มันเอาใคร
เราตามมา
ใครพี่
เฮ้ยมัน teleport
แล้ว
มันวาร์ปมันวาร์ป
มามัน teleport มา
อ้าว
เฉยเลย
เอาอยู่ข้างหน้าถอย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 
ตายแล้วสตาร์ดิวตาย
เอาแน่เอาแน่
เคาะเคาะเคาะไปพี่เบิร์ดเราหนีกันเถอะ
ใครนะกดเครื่องเนี่ยตายเลย
เออตายกันเลย
อ่ะอยากให้รู้นะเออ
เอ้ยอย่าให้รู้นะ
กดจุดเครื่องแบบนี้
ข้อหัวหมา
จริงแล้ว
ตายไป
เลย
โอ
เลย
มอง้ไม่เห็นอะไรเลยโคตรมืดเลย
เออนี่นี่ทางนี้ทางนี้ประตูนี้
ตัวตาพอแปะ
เดี๋ยวผมเคาะให้ผมเคาะให้ผมเคาะให้
ครับครับรับทราบแล้ว
ชีวิตพอแปะไม่มืดลง
รอดได้ไงเนี่ยฮะ รอดได้ยังไงอ่ะให้รอด
ไม่
อะไรวะ
ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ คนเปิด
อะไรวะ
เออ
คนปั่นคนปั่นแม่งตาย
ทำไมกูตายทำไมกูตายแทนวะกูไม่เข้าใจเลย ทำไมเขาตายมันต้องมีคนด้วยวะ
เอาปอแปะเอาได้ไหมปอแปะ
ออกไม่ได้หรอก
เออ
หิวไหมหิวไหมหิวไหมยังไง
เออแม่เอ้
หิวได้พี่หิว
ยอย่าโดนข้อหัวหมาเลย
<laughs> มีคนเกี่ยวกาด
โอ๊ยหิวหิวช้าเลย
ไอ้เขาโกรธอะไรวะคนไหนเขาโกรธอะไรวะเนี่ย
โอ้อะไรวะ
เออ
ไปเลยไอ้พวกไม่มีน้ำใจออกไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยอย่าอยู่คนเดียว เราอย่าอยู่คนเดียว มาไปแล้วมันเดินไปดูแล้ว
มาแล้ววะ
สู้ไปแล้ว
<laughs> พุ่งติดเลย
แม่เอ้ยออกไป
ไป
กูอยากตาย
ไปแล้วไปแล้ว
คนปั่นตายคนปั่นตาย
เออ